มาม่าค่ะยำมาม่าผักสดทะเลรวมหน้าตาน่ากินบ่คะนี่ค่ะ น่ากินหรือเปล่าน่ากินเนาะ เดี๋ยวเราจะลงมือลงไม้กินกันเลยนะคะ ลงมือลงไม้กินมาม่าในห้องนอนค่ะเบิ่งข่าวไปนำนะคะ อืม หน่อยมักเมนูเสร็จทุกเมนูนะคะ มันง่าย กินอิ่ม อยู่ท้อง ผักสดหลังบ้าน <laughs> อืม แซ่บค่ะ ลองเผ็ดเบิ่งนะคะ เป็นเมนูที่รวดเร็ว อาหารคู่ครัวเนาะ ฝากข้าวไปถึง แฟนคลับนะคะ สำหรับคนที่มีไมโครเวฟ บ่มีตู้อบนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะ ปรับสูตร ดัดแปลง เฮ็ดขนมนะคะ เฮ็ดขนมให้พี่น้องได้ได้เฮ็ดตามสำหรับคนที่มีไมโครเวฟอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าอ่านในคอมเมนต์รู้สึกว่า หลายๆคนอยากกินตามที่แม่น้อยเฮ็ด แต่ว่า อุปกรณ์บ่ครบ อาจจะเป็นฝาอบหรือ ไมโครเวฟเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่กำลังปรับสูตรอยู่ กำลังนั่งเขียนนั่งแก้ไขอยู่ ส่วนเมนูอาหารก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ส่วนขนมไทยก็ยังมีอยู่ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ด ฝรั่งมื้อนี้เฮ็ดไทยจังซี้นะสลับกัน พี่น้องสิบ่ได้เบื่อนะคะ จะได้เอาลองไปทำกันได้ทุกคน ถึงแม่น้อยจะเฮ็ดคลิปน้อยลงเพราะต้องแบ่งเวลาให้พ่อใหญ่ แต่ในทุกๆคลิป จะยังมีความรู้และสาระ เท่าที่สมองของแม่น้อยจะหามาให้ได้นะคะ ยังมีออกมาให้เรื่อยๆ กับข้าว แนวกิน แม่น้อยต้องกินซุมื้อ จั่งใดก็ต้องมีคลิปแน่นอนล่ะค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ พบได้เจอแล้วยังอยู่เหมือนกันนะมันยังมันยังน้อยก็พยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้เลิกทำช่องไม่ได้หายไปไหน นะยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมได้รักใจใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ